ตึงโลกจะโยปังห้าเอไปโยทุรา แกโยแน่ที่ฮัน ไม่เข้าใจอย่าปอม เก๊กไป
เคยมาแต่น้อยอย่าวะ จำจานไม่ได้แล้วเออ ลืมแล้วนะกับจานนะ ไอ้ร้อยจำไม่ได้เลยกับจานนึ ก็ไอ้เปียก กิ๊กกิ๊กหรือที่ เดี๋ยวยายเป็นเคยมาแต่น้อยอย่าวะ อ๋อลืมแล้วนะกับจานนะ ไอ้จานมาปลาอยู่ทุกวันวัด จำไม่ได้แล้วเออ ห้ากำที่เป็ดกำฉันไม่เคยข้าม ร้อย ฉันมาปลาทุกวันวัดนึ โยมไม่แต่ยิ้วจันเพลามาวัด มันเลย <laughs> หนูอ่ะ เดี๋ยวยายมานี่มีตุลาร้อยอ่ะ พอดีต้องการพบฤาษีไง อ้าว ปักห้อยเดี๋ยว ต้องการพบจาน จาน ต้องการมาพบฤาษี อ๋อเหรอ อาจารย์ก็นักเหมือนกัน แล้วมีตุลาร้อยโยมเป็นใคร เตือนนี่โยม โยมเจอไรก็ว่า ชานั้นเจอใหญ่อีบ แต่แต้วกลางบ้านก็อยากอีบลี นามกูเน็ตเต่าตี เจอไรก็ว่า อีบลีอ่ะ อีบลี อ่ะ เพื่อโจปากกูแลกอีบลี เจอเอิญกันลุยไม่เจอเจออีบลีฮะเพื่อโจปาก เจอที่เจอจ้อยเจอกลอยเจอกริมเจอลิมเจอพลอยเจอน้อยเจอน้ำเจอดำเจอมิดก็ได้บอกเจออีปลี อ่ะเพื่อโจปากกูแลกอีปลี คนยิ่งเลยเจออีปลี เราเป็นปลาแต่แรกอีปลีอ่ะเพื่อโจปากกู เจออีปลีพอแล้วแหละ ยี่ที่พี่แปลวนั่น ฉันไม่ได้โยมเออไม่ตรงโคมแล้ว แค่ยายมาตุลาร้อยยาย คือปันเด้กาแต่คือนะฉันนอนอยู่แต่ต้น ซึ่งมีเด็กยิ่งคนหนึ่งเดินร้องมาขอตู้ หวายเปิดตู้จี ฉันถามว่าแกเป็นใครแกบอกว่าแกคือป่ายิ่งตู้จ่าดา มาติดละมาหนักฟอนดินเด่นเคยหนาลาโดฉันถามว่าเหตุผลอะไรเป็นลูกเดือดเนื้อเจียก็ได้เจียเจ้าลูกก็ตั้งแต่แต่มาเดินในป่า แกว่าแกนี่มาปลอปอบังคับให้แกแต่งงานบังคับให้แกเอาผัว แต่ว่าแกไม่เอา อันตาจ้านจะน้องเออ แกว่าแกมาบวชที่ที่วัดนี้ประมาณเลยฮะ แล้วก็ไปป้ามาปล่อยโอเคโอเค
เพราะมามันไม่หลักกินมังคุด